สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำคืนวันอาทิตย์ที่ 2 ตุลาคม 2554 นะครับ มาเริ่มข่าวแรกกันเลยครับ ชมรมแก่นจันท์จัดประชุมประจำเดือนตุลาคม 2554 ครับ โดยมีสสจันทบุรีร่วมรับฟังความคิดเห็น พร้อมเสนอแนะแนวคิดจากคณะกรรมการชมรมครับ ค่ำวานนี้ที่ห้องประชุมร้านดรีม คณะกรรมการที่ปรึกษาและแขกผู้มีเกียรติ ร่วมประชุมประจำเดือนตุลาคม 2554 ของชมรมแก่นจันท์มีนายดิเรก สุภวิวัฒน์ประธานชมรมแก่นจันท์เป็นประธานเปิดการประชุม โดยมีดร.ประวัติ อุตโมท สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย และนายธวัชชัยอนามพงศ์ สสจันทบุรีแบบแบ่งเขตพรรคประชาธิปัตย์ ร่วมรับฟังความคิดเห็นพร้อมเสนอแนะแนวคิดจากคณะกรรมการชมรม โดยในที่ประชุมคณะกรรมการชมรมได้มีการเสนอความคิดเห็นต่อโครงการต่างๆที่สำคัญ และเป็นประโยชน์กับจังหวัดจันทบุรี โดยแบ่งเป็นด้านการคมนาคมได้แก่ โครงการขยายถนน 4 เลน สายปากแซงสระแก้ว เป็นการสร้างถนนเชื่อมระหว่างจังหวัดจันทบุรีกับจังหวัดสระแก้ว ซึ่งจะเป็นการผลักดันและส่งเสริม ให้ผลผลิตทางการเกษตรและอุตสาหกรรมระหว่างภาคตะวันออกกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้มีการคมนาคมที่สะดวกมากขึ้น คณะกรรมการยังได้เสนอการขยายเส้นทางรถไฟ ที่จะมีการสร้างจากกรุงเทพมหานครมายังจังหวัดระยอง โดยเห็นว่าควรจะมีการขยายต่อมายังจังหวัดจันทบุรี ต่อเนื่องไปยังจังหวัดตราดและชายแดนกัมพูชา ซึ่งจะส่งผลให้เศรษฐกิจสังคมและการท่องเที่ยวมีความเจริญก้าวหน้าต่อไป ส่วนถนนลูกรังหลายแห่งของจังหวัดจันทบุรีก็มีการแสดงความคิดเห็นว่ายังต้องได้รับการพัฒนาไปอีกมาก เช่น ถนนหน้าโรงเรียนตชด.บ้านหางแมว ซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริหลายแห่งในจังหวัดจันทบุรี รวมทั้งถนนซอยต่างๆ ที่จำเป็นต้องรับการพัฒนาเพื่อต่อยอดทางด้านการท่องเที่ยว สำหรับด้านเชื้อเพลิงเพื่อการคมนาคมเห็นว่าควรมีการพัฒนาการทดแทนในรูปแบบต่างๆให้มากขึ้น เช่นพลังน้ำหรือไฮโดรคาร์บอน พลังงานจากแม่เหล็ก พลังงานทดแทนในรูปแบบต่างๆ โดยรถยนต์ที่ใช้แก๊ส NGV ควรมีสถานีบริการให้มากกว่านี้อย่างน้อย 10 เท่าในแต่ละจังหวัด หรือทุกสถานีบริการปตท.ควรจัดจำหน่ายแก๊ส NGV ควบคู่ไปด้วยทุกแห่ง ด้านการเกษตรส่วนใหญ่ควรได้รับการพัฒนาปรับปรุงใน 4 ประเด็นหลัก คือการผลิต ระบบการตลาด และระบบโลจิสติกส์ สถานภาพและสวัสดิการของเกษตรกรไทย จนกระทั่งเทคโนโลยีและการวิจัย ที่ควรให้การสนับสนุนและให้ความสำคัญเป็นกรณีพิเศษ ทั้งนี้ข้อมูลต่างๆ จะได้รับจากสภาเกษตรกรระดับหมู่บ้าน สู่ระดับตำบล อำเภอ จังหวัด สู่ระดับชาติต่อไป ความคิดเห็นที่คณะกรรมการเสนอมาในที่ประชุม สสจังหวัดจันทบุรีที่เข้าร่วมประชุมรับฟัง พร้อมที่จะผลักดัน สนับสนุนโครงการต่างๆ โดยระบุว่าบางโครงการเป็นแผนที่เตรียมไว้แล้ว เพียงแต่รอโอกาสและจังหวะในการผลักดันโครงการ และเห็นว่าบางโครงการมีแนวโน้มที่เป็นไปได้ บางโครงการยังต้องมีการศึกษาถึงความเป็นไปได้ และเชื่อว่าความคิดเห็นต่างๆ ที่คณะกรรมการเสนอ จะเป็นประโยชน์และเป็นข้อมูลในการผลักดันโครงการต่างๆ ให้สำเร็จตามที่ได้เสนอ เพื่อเป็นการพัฒนาจังหวัดจันทบุรีให้เจริญก้าวหน้าต่อไปครับ